ดูน้องหมากินนม เมื่อกี้ก็กินข้าวไปแล้ว <laughs> กินข้าวจนท้องป่อง เออ ก็ยังกินนมอีก กินไม่หยุดไม่หย่อนเลยน้องหมาหึคือกินเก่งแท้บ่ฮึเออ ดูน้องอานน้อยที่ท้องป่องเลยเห็นไหมเนี่ยมันกินข้าวเยอะ เออ แน่นเปี้ยเลย <laughs> เออ ไหนให้พี่ๆดูท้องสิลูก ให้พี่ๆดูท้องสิ ฮะ ให้พี่ๆดูท้องสิ ฮะ หืม ไหนให้พี่ๆดูท้องสิลูก ให้พี่ๆดูท้องสิ <laughs> เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูท้อง <laughs> ดูท้อง <laughs> ดูท้องอ่ะน้องอานน้อยดู เออดูท้องมันใหญ่ไหมดูสิเนี่ยมันกินข้าวอย่างอิ่มเลยนะก็ยังกินนมอีก <laughs> เอ้ยเอากินมือแม่อีกทีนี้ เอาเออไม่ <laughs> นั่นอันนั่นอันนั่นอะหยอกมือแม่แล้วก็หยอกมือแม่นะเออดิงดิงดิงอะดิงดิงดิงอะดิงดิงดิงอะดิงดิงดิง <laughs> เอ้ยกูยอมมึงจริงๆเลยว่ะฮืออ่านน้อย <laughs> สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับนั่นสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนนะเก่งแท้บังฮือลูกแม่เก่งแท้บังฮือโอ้ยเก่งมากเลยฮือน้องอานน้อยเก่งมากเลยลูกฮือ แล้วน้องอานน้อยเก่งมากเลยลูกมันคือเก่งแท้ลูกฮือคือเก่งแท้บังฮือลูกแม่นะคือเก่งแท้ฮือ เออเอาเอา เออ <laughs> ชอบหยอก ชอบหยอกสิลูกหืม หืมเอออาน้อย ฮะเอา <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไอ้บึ้งบึกไอ้บึ้งบึกมาเล่นด้วยแล้วทีนี้ไอ้บึ้งบึกไอ้คอลอยทีนี้ไอ้คอลอย <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> เอาอืมเอาหยอกกันเอาทีนี้เออเออหยอกกันลูกหยอกกันเอออืม <laughs> เอาหยอกกันดีๆลูกหยอกกันดีๆเออหยอกกันดีๆเออแม่ก็หาเห็บให้น้องบึงบึก เออ <laughs> กินข้าวก็เก่งกินนมก็เก่งน้องหมา เอ้ยนั่น นั่นเออไออานน้อยอะหึมันเก่งจริงๆเลยว่ะหึน้องหมาลูกแม่นี่เก่งจริงๆเลยว่ะหึ มันคือเก่งแท้ว่ะหึลูกแม่หึฮะเออไอคอรอมึงทำอะไรไอคอรอหือมันไม่ใช่นมเด้อไอคอรอ <laughs> เอ้ยอืม มีความสุขจริงๆกินข้าวอิ่มแล้วนะเฮ้อกินนมก็อิ่ม ฮะคราวนี้ก็เตรียมตัวนอนแล้วทีนี้ เออหยอกกันแล้วก็เตรียมตัวนอนหืมอืม นั่นอืม เอ้ย น้องหมามีความสุขมากเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วก็มีความสุข <laughs> แล้วก็จะเตรียมตัวนอนแล้วคันนี้น้องหมา <laughs> เออ อืม น้องหมาเพิ่งได้เดือนกว่าๆค่ะ เพิ่งครบเดือนเมื่อวันที่หนึ่ง อันนี้ก็ได้เดือนกว่าๆ เออ น้องหมากินเก่งมากเลยค่ะเพื่อนๆ เอาวันนี้ให้เพื่อนๆชมน้องหมาแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนๆ